เมื่อเริ่มตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ 1. ผู้ที่เริ่มเข้าสู่การตื่นรู้ มองโลกต่างจากเดิม ไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตรูปแบบเดิมได้อีก 2. คนรอบข้างจะบอกว่าคุณเปลี่ยนไป จากที่เคยนินทาว่าร้ายเสพข่าวลบ คุณจะไม่สนใจเรื่องเหล่านี้ แต่กลับสนใจศาสตร์การพัฒนาตนเอง 3. เริ่มสับสนในตนเอง ดาวน์โหลดข้อมูลชุดใหม่ องค์ความรู้ใหม่เข้ามาเยอะมากมาย ทั้งยามหลับยามตื่น ไม่สามารถกลับไปเสพติดชีวิตดราม่าเหมือนเก่า ส่วนตัวมีช่วงหนึ่ง มองเห็นทุกอย่างเป็นคลื่นพลังงาน ไม่ใช่กายภาพหรือวัตถุ 4. กระบวนการล้างพลังงานเก่า เมื่อพัฒนาตัวเองมาระยะหนึ่งถึงช่วงเปลี่ยนถ่ายพลังงาน หากคุณเป็นปัจเจก โลกจะจัดสรรคุณให้ไปอยู่คนเดียวในสิ่งแวดล้อมใหม่ที่เอื้อต่อการพัฒนาจิต หากคุณเป็นกลุ่มจิตวิญญาณ โลกจะจัดสรรคุณให้พบกลุ่มที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของคุณ 5. เห็นความเป็นมายา คุณมีร่างกาย จึงยังทำงานหาเงิน อาศัยปัจจัยสี่เพื่อดำรงกาย แต่การเล่นเกมมายาเปลี่ยนไปสิ้นเชิง เปลี่ยนจากบทเหยื่อเป็นบทผู้สร้าง เปลี่ยนการยึดติดหลงไหลในรูปร่างหน้าตา เป็นการรู้ว่า ยืมร่างนี้มาใช้ชั่วคราว เปลี่ยนจากดีใจ เสียใจ ดราม่าสมจริง เป็นมีสติไวขึ้น มองเห็นสมมุติ มองเห็นความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล ที่ผู้หลับไหลมองไม่เห็น 6. เมื่อพัฒนาถึงคลื่นความถี่ที่สูงขึ้น แม้คุณจะรู้สึกพอแล้วไม่เดือดร้อน ไม่ขาดแคลน สบายดีแล้ว แต่เงินก็ยังหาทางเข้ามาทุกทิศทาง เรื่องโชคดีเกิดขึ้นกับคุณอยู่บ่อยๆ จนผู้ที่ยังหลับไหลสงสัยว่าทำไมคนคนนี้โชคดีจัง เล่นของหรือเปล่า ใช้เส้นหรือเปล่า ธุรกิจสีเทาหรือเปล่า เพราะเขายังหลับไหลในโลกขาดแคลน จึงไม่เข้าใจคลื่นความถี่แห่งความสมบูรณ์ 7. คุณจะไม่ใช่อภิสิทธิชน เหนือผู้อื่น เมื่อยังหลับไหลมักยินดีกับการใช้เส้นเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่า ดีกว่า ชนะ แต่เมื่อตื่นแล้วการใช้อภิสิทธิ์ในทางมิชอบ เป็นเรื่องละอายใจ คุณเคารพและให้เกียรติทุกคน เพราะคุณตระหนักว่า ทุกคนมีคุณค่าเท่ากัน ไม่มีใครสูง ไม่มีใครต่ำ คุณไม่มองคนที่ภายนอกอีกต่อไป 8. คนด่าไม่จม คนชมไม่ลอย คำชม คำด่าไม่สะเทือนจิตใจ ใครชมว่าดี สวยเก่ง คุณยิ้มตอบขอบคุณตามมารยาทเกมมายา แต่ในใจคุณรู้ว่าคุณไม่ได้ดีสวยเก่งกว่าใคร ทุกคนมาจากต้นกำเนิดพลังงานเดียวกัน ความสามารถเท่ากัน แค่ลืมตัวตนเดิมแท้และกำลังสวมบทผู้ไม่รู้เพื่อความบันเทิงอยู่ ใครด่าเลวขี้เหร่โง่ คุณนิ่งไม่โกรธ เพราะรู้ว่าเขามาแสดงบททวิภาวะ เขารับบทผู้อมทุกข์ด้านมืดมาสะท้อนขัดเกลาให้แสงสว่างขึ้น ทวิภาวะคือการอยู่คู่กันเป็นคู่ สิ่งหนึ่งดำรงอยู่ได้เพราะมีอีกสิ่งหนึ่ง เช่น รู้จักสีขาว เพราะมีสีดำสะท้อน รู้จักสุข เพราะมีทุกข์สะท้อน รู้จักเมตตา เพราะมีเห็นแก่ตัวสะท้อน 9. ตัดสินคนอื่นน้อยลง เมื่อใครไม่น่ารักใส่ คุณจะไม่เกลียดชังเขาเหมือนเมื่อก่อน คุณจะมองทะลุกายภาพไปเห็นจิตวิญญาณเด็กน้อยในตัวเขา คุณจะยิ้มอ่อนและวางเขาไว้ตรงนั้น ไม่เข้าไปควบคุมบงการ ปล่อยให้เด็กน้อยเรียนรู้ประสบการณ์ความหลับไหล เพราะคุณรู้ชัด สักวันหนึ่งเมื่อเขาผ่านการเรียนรู้สภาวะหลับนั้น เขาจะตื่นเช่นเดียวกับคุณ 10. ยิ่งตื่นรู้ ยิ่งทำตัวธรรมดา เมื่อยังหลับ เราจะพยายามโดดเด่น สร้างภาพเพื่อให้สังคมยอมรับ แต่เมื่อตื่นรู้กลับเข้าสู่ตัวตนเดิมแท้ภายในนั้น เปี่ยมรัก เชื่อมต่อกับพลังงานต้นกำเนิดอันไม่มีประมาณ รู้สึกเหลือเฟือ จึงไม่งอแงเรียกร้องจากสังคมเหมือนเก่า มีความสุขง่ายขึ้น เพราะเข้าถึงความอิ่มเอมจากภายใน วิธีสังเกตว่า ใครเริ่มตื่นแล้ว นิสัยเขาจะเปลี่ยนไป เขาจะกลายเป็นคนที่ปล่อยวางง่าย ปรับตัวไว อภัยเร็ว ไม่จมทุกข์นาน อยู่ในความเบิกบานมากกว่าความขุ่นเคือง โดย Source Energy ขอบคุณที่มาของบทความ